การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช C3 จะมีสาร อาร์ ยู บี พี มาจับกับคาร์บอนไดออกไซด์ มีเอนไซม์รูบิสโกมาช่วยในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์จำนวน สาม โมเลกุล อาร์ ยู บี พี ก็ต้องการ สาม โมเลกุลเหมือนกัน อาร์ ยู บี พี จะไปจับกับคาร์บอนไดออกไซด์ รวมเป็นสารที่มีจำนวน สาม โมเลกุล หก อะตอม จะสลายตัวเองเป็นกรด พี จี เอ จำนวน หก โมเลกุล คาร์บอนจะแตกออกเป็นสองเท่า กลายเป็น สาม อะตอม สาร สาม โมเลกุล จะไปคูณกับ สอง เท่า กลายเป็น หก หก พี จี เอ หก พี จี เอ จะสลายกลายเป็นน้ำตาล ในขั้นตอนของ รีดักชัน กลายเป็น หก พี จี เอ แอล จะอาศัยพลังงาน เอ ที พี ที่ได้จากกระบวนการ ไลท์เรคชั่น จำนวน หก เอ ที พี หก พี จี เอ แอล จะสลายให้ตัวเองเป็น หนึ่ง พี จี เอ แอล หนึ่ง พี จี เอ แอล นี้จะสามารถนำไปใช้ได้ จาก หก พี จี เอ แอล จะกลายเป็น ห้า พี จี เอ แอล ในขั้นตอน Regeneration จะสลายตัวเองกลายเป็น อาร์ ยู บี พี ใช้พลังงาน สาม เอ ที พี เหมือนกับ สาม โมเลกุลของ อาร์ ยู บี พี จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ